จังหวัดที่สี่อุทัยธานีครับ อืมอร่อยสวัสดีครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่ชัยนาทอยู่นะ อร่อย ผมขอกระดาษมานะเผื่อว่าผมจะเขียนป้ายเพื่อโบกรถ <laughs> ติดใจโบกรถเมื่อวานไง ก็เลยคิดว่าเออวันนี้ถ้าเกิดมันไม่มีรถไปเราก็อาจจะลองโบกรถดูเผื่อว่า จะมีพี่ใจดีพาเราไปส่งที่อุทัยอะนะ วิ่ง ถนนกว้างมาก ไปหาปากกา marker ดีกว่าได้ marker มาแล้วอึ๊บเอ้ย เว้ย ลอง เขียนไงวะ เขียนว่าอะไรวะเขาเขียนว่าอะไรกันวะ ขอ <laughs> ไม่พอ <laughs> อ่าแย่แล้ว <laughs> อุทัย ชิบหายละ และอีกด้านหนึ่งมันใช้ได้ไหมเนี่ย อ๋อถึงว่าเขาใช้กระดาษลังกันเพราะว่ามันมองมันมองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งไง เฮ้ย <laughs> เอออะ ยอยักษ์อุบาทเลยทีนี้กู เมืองอุทัยชิบหายละ keyword โคตรโคตรจะอ่านไม่ออกอ่านออกปะ อุทัย เมืองอุทัย มีกระดาษรีไซเคิลไหมครับกระดาษ เอ สี่ ที่ใช้แล้วอะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอติดรถไปอุทัย ไปไหนก็ไปไม่เมืองละไอ้เหี้ย มาใหม่ เขียนอุทัยธานีก่อนเลย ยิ้มด้วย ไป ไหล เหมือนจะยากกว่าที่คิด ไม่เป็นไรเท่าที่ได้ ขอบคุณมากครับพี่ ตายแล้วแป๊บนึงนะครับพี่ ขอบคุณครับ เย้ นี่พี่เขาจะไปส่งพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ครับ ชื่ออัน
ชื่ออันนะผมขอไปด้วยนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวใจดีมากเลยพี่ตั้งใจจะไปอุทัยอยู่แล้วเหรอครับ
คือพี่ไปนครสวรรค์
อ๋อ ที่นี่ไม่มีรถไปอุทัยผมเพิ่งรู้
อ๋อมันมันไม่ได้เข้าตัวเมืองครับมันจะมีออกไปข้างนอกครับ
อ๋อครับ
ตัวเมืองเลยหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
แถวตัวเมืองเลยหรือเปล่า
ใช่ผมตั้งใจจะไปตัวเมืองครับพี่
อ๋อได้
พี่พี่ผ่านแต่เอาที่พี่สะดวกนะครับผมลงตรงไหนก็ได้
อ๋อผ่านเข้า
เดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันพี่ดีกว่า
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> พี่ อุตส่าห์ไปส่งผมผมช่วยครึ่งหนึ่งก็ได้คนละครึ่งดีกว่าครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ เย้ ว้าย พี่พี่เป็นคนที่ไหนนะครับ
อ๋อคน นครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์พี่มาทำงานที่ชัยนาทหรอ
อ่าพี่ทำมาจากกรุงเทพ
อ๋อผมก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันพี่ทำงานกรุงเทพเหรอครับ
ใช่
วันหยุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
ทางซ้ายทางขวา
ครับอ๋อสองฝั่งเลย วัดท่าซุง
ใช่บัวแก้วอะครับ
อ๋ออยู่อยู่ในนี้เหรอครับ
บนวิหารแก้วอะครับ ใช่ครับ
อ๋อ ทำไมบ้านเป็นสีม่วงอะพี่
อ่า ที่โซนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสมเด็จพระเทพเขา บ้านเขามาซื้อที่นี่
มา มาอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เลยก็เลยทาเป็นสีม่วง
ใช่ครับ
อ๋อ
โซนม่วงทั้งหมดเลย
คือเขาตกลงกันเหรอครับ
เดี๋ยวนะครับ อ่าเขาจะทำของเขาเองครับ
เขาทาของเขาเองอ๋อ โอ้ <laughs>
นี่ในตัวอุทัยแล้วครับ
โอเคพี่ให้ผมลงตรงไหนก็ได้พี่สวยนะ
นี่เป็น
แถวนี้ก็ได้พี่ผมขออนุญาตเอาพี่ไปลงช่องผมได้ไหม ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันครับพี่บ๊ายบาย สุดยอดไปเลย โคตรโชคดี บ้านเมืองที่อุทัยส่วนใหญ่จะเป็นสีม่วงนะ จากที่ผมนั่งมอเตอร์ไซค์ผ่านมากับพี่เขานะ พี่เขาบอกว่าพระเทพมาที่นี่บ่อย ชาวเมืองเขาก็เลยทาบ้านเป็นสีม่วง เป็นสีประจำ ประจำตัวของพระเทพอะนะ ก็เลยเป็นเมืองสีม่วง ผัดไทยหอมฉุย กินร้านนี้แหละ น่ากินมาก อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากเลยล่ะ ขนาดมีแต่กุ้งแห้งอย่างเดียวนะ ไม่มีแบบโปรตีนอย่างอื่นเลยอะ อร่อยมาก ไปกันต่อ ไปไหนก็ไม่รู้ นี่คืออะไร สถาปัตยกรรม เอาจริงบ้านเมืองที่นี่สวยนะ ดูดิ เป็นแบบบ้านเก่า บ้านเก่าเป็นบ้านไม้แบบ คลาสสิกมาก เปิดมาที่แรกก็สะเทือนใจเลย เพื่อนแนะนำให้มาที่นี่ครับ บุ๊กโทเปีย มาถึงปุ๊บ หยุด โอ้โห หนึ่งกิโลของฉัน จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ ไปไหนต่อแล้วเนี่ย ศาลหลักเมืองไป คิดไม่ออก เดินไปอีกสองกิโล นายแม่บอกว่าครึ่งชั่วโมง
เดินไปไหนลูก
เดินไปศาลหลักเมืองครับ อื้อหือ โอ้ย ท่านแม่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ครับ จะสอบถามว่ามีห้องพักเหลือไหมครับ
วันนี้มีว่างเยอะเลยพี่
อ๋อ ห้องเดี่ยวราคาเท่าไหร่
เออห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ เสาหลักเมือง อุทัยธานี ผมพักในตัวเมืองอุทัยธานีอะนะ เดินไปอีกประมาณ สองกิโลครึ่งตามแมป Google นะนะ แล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าใบใหญ่เนี่ยไปเก็บแล้วก็ไปแต่กระเป๋าใบเล็กแล้วค่อยไปกันต่อดีกว่า เพราะว่ามันหนักมากเลยตอนนี้ ข้างหลังเป็น เจ ดี อะไรสักอย่างด้วยนะ โอ้เดินเดินมาอยู่ ก็มีของแบบนี้อยู่กลางเมือง ฝนเหมือนจะตกเลย ขอร้องอะตกเถอะร้อนขนาดนี้ อยากอาบน้ำมันถึงที่พักผมขออาบน้ำหนึ่งที นอนอีกสักหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเขาสแกลังถูกไหม ดีกว่า ไม่ไหวร้อนเกิน ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อ๋อ โอเค ผมเข้าไปได้ใช่ไหม ขออนุญาตครับ อันนี้ไหว้เหมือนพระไทยเลยไหมครับ
ค่ะ อธิษฐานขอพรได้เลย ภาษาจีนเขาเรียก
กง
ปุงปุง
ปุง
ปุงเผากง
ปุงเถ่ากงเหรอครับ รูปหน้าเหมือนจีนแต่ว่าเป็นชุดไทย
ชุดไทยตุงกระเบนแล้วก็ชฎา
อ๋อ อ๋อ สวยมากเลยครับ
ลำภาพเขียนในภาพเก่านะเกือบสองร้อยกว่าปี
เนี่ยเหรอครับ
ค่ะมันจะเลือนแล้วเขายังหาคนเขียนไม่ได้
อ๋อครับ
ส่วนมากก็เรื่องค้าขายเรื่องให้เขามาขอพรนะเนาะ
ครับ อ๋อ ก็เกี่ยวกับเทพเกี่ยวกับค้าขาย
ค่ะ
แต่ผมไม่ค่อยเห็นภาพจีนสไตล์นี้เท่าไหร่ เรียกว่าสไตล์ได้ไหม
ค่ะ
อันนี้แปลกดีนะครับ โชคดีจังแวะเข้ามา
แต่ที่นี่ไม่ให้ทานเลยคือปล่อยคือภาพเก่าเลยอ่ะ
ครับ ดีแล้วครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยสวย อย่างเงี้ยหายาก
คือใช้ภาพเก่าหมดเลย
อ๋อ อย่างนี้มีแห่ไหมครับ
มีมีแห่รู้สึกจะเป็นเดือนพฤศจิแห่เจ้าใหญ่สามปีมีทีหนึ่ง
สามปีมีทีหนึ่ง
คือในอำเภอจะขี่ม้าแต่งตัวแบบจีนขี่ม้าก่อนวันหนึ่งแล้วเขาก็จะจุดประทัดไล่ผี
อ่า
แล้วก็จะมีขบวนมีสิงโต
งานใหญ่ประจำเมืองเลยป่ะครับ
ค่ะเดือนพฤศจิกนะคะ
ปีนี้เหรอครับ
ปีนี้เลยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมมาอีกทีดีกว่า
ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ค่ะโชคดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ โชคดีมากเลย ถ่ายกำแพงไว้ดีกว่า เนี่ยสวยมากเลยนะ นะเขาบอกว่าสองร้อยปีเลยนะ เอ๊ะ ทำไมมีเป็ดอยู่ตรงนี้ <laughs> ทำไมมีเป็ดอยู่ตรงนี้ด้วย signature เหรอ คือเป็ดพะโล้เหรอ ใช่ไหม อยากรู้เลยทำไมเขาถึงเอาเป็ดมาเป็นวงเวียน แล้วเป็นเป็ดแบบเป็นเป็ดการ์ตูนด้วยนะ อะไรก็ได้ มีร้านซักผ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแมวส้มอยู่ตรงนี้ด้วย คืนนี้ซักผ้าดีกว่า เฮ้ย นี่คือที่ที่จะไปที่พักเลย <laughs> เอ้ย จริงไหมเนี่ย กูก็หานะ กูก็สรรหาที่พัก โอ้โห ป่า แล้วก็นี่ ที่พักของเรา ไปทิ้งกระเป๋ากันเถอะ ที่โทรมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อทำไมเดินมา
ไม่ได้เอารถมาครับเดินมาครับ
โอเคค่ะ
โอเค กล้องตัวนี้ไม่มีกันสั่น ห้องของผมคือนี่ ผมขอพักก่อนแล้วก็อาบน้ำแล้วค่อยออกไปใหม่เนาะประมาณชั่วโมงนึงแล้วกัน กลับมาแล้ว ผมกำลังเดินไปวัด วัดโหยชื่อวัดยากมากเลยสังกัดรัตนคีรี หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรอย่างน้อยก็ไม่มีกระเป๋าข้างหลังแล้วสบายขึ้น วันนี้กูเดินสิบกิโลแล้วเนี่ยเฮียยังไม่เห็นเฮีย ยังไม่เห็นอะไรเลยแต่บ้านเมืองที่นี่คือสวยมากนะ ตรงนี้มีแลนด์มาร์คเป็น ลูกลูกแก้วที่นี่เขาจะใช้อะไรเป็นแลนด์มาร์คก็ได้นะ ชอบ เปลี่ยนกระเป๋าไว้รัดพุงแทน ว้ายสบายขึ้นเยอะ โหเห็นวัดอยู่บนเขาแล้ว นู่นนะอยู่นู่นนะ โอ้ พี่ขึ้นไปข้างบนมาเหรอครับ
ไปครึ่งเดียวค่ะ
อ๋อ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ค่ะแต่หลานหลานขึ้นไปสามคนไปกับพ่อเขา
ขึ้นไปนานไหมครับหรือแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนาะ
ไม่ถึง ขึ้นไปแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเล็กลงมาละไอ้คนที่คนโตลงมาแล้วนู่นเหลือเสื้อแดงน่ะ
อ๋อ วัดนี้ชื่อวัดอะไรนะผม
ยังไม่รู้เลยค่ะเมื่อกี้
ผม <laughs> สังกัดรัตนคีรี
สังกัดรัตนคีรี
ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกหรือเปล่าผมก็เลยลองถามดูครับ
ย่าก็มาจากใช่ไหม
ตัวเล็ก โหเดินเก่งมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมลองดูดีกว่าใหญ่เบิ้ม สูงปรี๊ดปรูดปาด ไหนโอ้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลูกขึ้นไม่ไหวหรอก <laughs> ผิดคนซะแล้ว แค่นี้เองแค่หรอ อ๋อ อ๋อ ทำเป็นเนียนให้ดูไปเรื่อยนะ จริงๆแล้วผมแค่อยากพัก โอเคขอพักก่อน สามนาที สามนาทีห้าสิบเอ็ด พักรอบที่หนึ่ง ไป ไปกันต่อ เดินเร็ว เดินเร็วไปหน่อย อีกนิดเดียว อีกประมาณ เท่าไหร่วะ สี่สิบขั้น ไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้โห ยังมีอีก มา โอ้ย เย้ ถึงแล้ว พักก่อน แล้วแม่บอกว่า ผมอะ เดินไม่ไหวหรอก สบาย บอกให้ สบายมาก สภาพผมเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาเลย อุ๊ย ไปไหว้สักหน่อย ปุ๊บ รอยพระพุทธบาท บันไดทางลงเขา สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น อยู่ตรงนี้สวยมากเลย อุ้ย สวยนะ สวยมากเลย ถึงแล้วครับ อุทัยธานี ผมดูใน Google น่ะนะ แถวเนี้ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งเรียกว่าหมุดโลก หมุดโลก หมุดที่สองของเอเชีย เจ็ดร้อยเมตร สบายมาก โอ้ย ดงแมวชิงกิ ตาย กูไม่ได้ไปแล้วหมุดโลก เจอเหมียวเมียวอ่ะ โอ้ ปิดวัดแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบ เราต้องรีบเดินไปหมุดโลก พี่ครับ ผม ผมถามหน่อยสิครับ หมุดโลกอยู่ตรงไหนเหรอครับ
ตรงไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตร
แล้ว แล้วเวลากลับผมกลับทางนี้ถูกไหม หรือว่ากลับทางนู้น
ก็ต้องกลับทางนี้เลย
กลับทางนี้เลย อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า สบายแล้วกูมืดชัวร์เนี่ย <laughs> มันยากเย็นขนาดนี้เลยเหรอหมุดโลกเนี่ย มีใครเข้ามากันไหมก่อน ก็ต้องมีดิ ไม่งั้นทางมันไม่ดูดีขนาดนี้หรอก สี่ร้อยเมตร จิ๊บจ้อยสำหรับเรา ยิ่งเป็นป่าแล้วเงี้ย สดชื่นแหละทีเนี้ย หนึ่งในสามแห่งของเอเชีย ชันเอาเรื่อง มีทางปูนแล้วนะ แต่ว่ามีเหล็กด้วยนะ ระวังล้มไปเสียบ โอ้โห ชันแทบจะ ทำเป็นบันไดเถอะพ่อ ถ้าชันขนาดเนี้ยก็ เอ๊ะ นี่ยังหมุดโลกอยู่ไหมเนี่ย บ้านใครแล้วปะเนี่ย อ๋อ อ๋อ หมุดโลก เนี่ย เนี่ยหมุดโลก ให้ตายเถอะ หมุดโลก หมุดโลก ของดี ต้องลงไปไหม ต้องลงไปดูใกล้ๆไหม ต้องลงไปใช่ หืม ตะปงตะปูมากมายอะไรเชียว สร้างไม่เสร็จเนี่ย กูจะขึ้นมาได้ใช่ไหม โอเค นี่คือหน้าตาของหมุดโลก อ่า สถานี ลาพลาส กรมแผนที่ทหาร มีโลโก้ช่องเจ็ดสี ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ นี่หมุด อ๋อ นี่เหรอ อันนี้เหรอ นี่เหรอหมุดโทเอ้ย มันมีแค่สามอันในเอเชียไง ยิ่งกว่ารถสปอร์ตอีกนะเนี่ย อะไรอะอะไร limited ทั้งหลายนั่นน่ะ เพราะนี่มันมีแค่สามอัน หมุดโลก แต่มันมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็เป็นแค่แท่งปูน สี่เหลี่ยม ที่ ที่แทบไม่ต่างอะไรจากแท่งปูนตรงฝั่งนู้นเลย แต่ว่ามันคือหมุดโลก โอ้ย กูเครียดเลย รีบไปดีกว่า <laughs> เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนก่อนหน้ากูอะ <laughs> คนก่อนหน้ากูอะ โอ้ กูเห็นภาพเลย โอ้ โอ้โห เจ็บไหมเพื่อน <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดหักอันที่สองนี่กูขำกว่าอีกนะเนี่ย ไอ้ ไอ้ กลับกันดีกว่าเรา <laughs> จะถึงแล้ว ระวังตรงทางลงด้วยนะฮะ
โอเคค่ะ
ตะปูเยอะครับ ขอบคุณครับ ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะดูจากทรงแล้ว ก็เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสามของเอเชียไง ใครรู้ก็ต้องมา <laughs> โทษโทษหัวเราะเสียงดังไปหน่อยลงกันดีกว่าครับไปหาอะไรกิน เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน ดีเทลสวยมากเลยนะเนี่ยโอ้ละเอียดผมว่าพญานาคของไทยเนี่ยสวยที่สุดแหละถ้าเทียบกับของ เออไม่พูดดีกว่า <laughs> เออไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นผมมีทริคนะสำหรับคนที่เออจะเดินขึ้นบันไดสูงๆแล้วแบบ แรงไม่พอหรือว่าเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยเขามีวิธีก็คือเอามือกำตูดตัวเอง แล้วก็บีบตูดตัวเองแล้วก็เดินขึ้นไปด้วยเว้ยบีบตูดตัวเองบีบยิ่งบีบแรงก็ยิ่งเดินได้เรื่อยๆอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เป็นทริคนะ โอเคไม่เชื่อก็ตามใจแต่ถ้าเกิดอาจจะเอากลัวว่าจะเขินนะไม่อยากจะเอามือบีบตูดใช่ปะถ้าเกิดคุณแก่สมมติว่าคุณเป็นคนแก่แล้วก็เดินเดินไม่ค่อยไหวอะไรแบบเนี้ย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ <coughs> เดินแล้วก็หายใจแต่ที่ผมเดินเมื่อกี้ที่มันเหนื่อยเพราะว่าผมรีบแล้วก็ กั้นหายใจด้วยบางจังหวะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือหายใจทำให้ดูครับ <sighs> อย่างเงี้ย เป็นลม <laughs> ไม่ไม่ไม่ทำอย่างนี้จริงๆค่อยๆเดินไปทีละก้าวทีละก้าวเพราะอันนี้มันแค่สี่ร้อยสี่สิบเก้าขั้นเองสบายแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปขึ้นดอยหรือไปขึ้นอะไรที่มันชันมากๆใช้ได้หายใจครั้งแรกที่ผมไปขึ้นดอยผมไปขึ้นที่ภูกระดึงแล้วผมแบกน้ำหนักเกือบยี่สิบกิโลอ่ะแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วผมก็เดินเดินอยู่กับลูกหาบใช่ปะแล้วลูกหาบก็บอกวิธีหายใจเว้ยคุณคุณเคยเห็นลูกหาบภูกระดึงไหม ลูกหาบภูกระดึงคือแบบหกสิบกิโลอ่ะหมายถึงสองฝั่งไม้นะแต่ว่าใช้ไหล่ข้างเดียวแบกแล้วเขาใส่ชุดฟุตบอลด้วยผมคุยกับเขาจนสนิทกันเลยก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวส่งของบนบนภูกระดึงเสร็จแล้วเขาไปเตะบอลต่อ <laughs> ลงมาเตะบอลต่อ <laughs> นี่ไม่ใช่คนแล้วมั้งพี่นั่นก็คือวิธีที่เขาเขาแบกก็เขาก็จะเดินแล้วเขาก็หายใจ เขาก็เดิน อยู่เงี้ยผมก็ทำตามเขาก็ถึงแหละอาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ถึงแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้แบบเค้นอะไรร่างกายมากมายนะเราแค่ เราแค่ไม่ปล่อยให้มันหมดหลอดเท่านั้นเองเราก็ทำไปเรื่อยๆเราแบบโอ้โหผีเสื้อยักษ์ หุยผีเสื้อนี้เป็นผีเสื้อที่หาย ถ่ายไม่ได้ดิอยู่ไกลอ่ะอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งไป ขอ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 วันนี้ตัวใหญ่จริงบายบายโอ้โหบินโชว์ด้วยเก่งมากชอบมาก ผมชอบผีเสื้อมากๆเลยมันสวยอะแล้วมันก็เปราะบางแล้วมันก็ ไม่ควรจะถูกจับแบบไม่ควรจะถูกใครหรือว่าอะไรมาโดนตัวมันเลยอะ มันบอบบางขนาดนั้นเอ๊ะ เจ้าหมี เจ้าหมีอยากให้จับเปล่า ผมก็อยากจับเจ้าหมีนะ แต่ผมก็กลัวเจ้าหมีกัดผมเหมือนกัน ให้จับไหมเกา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 เงี้ยเกาเกาเงี้ย เอาไหมมันก็ไม่กล้าเข้าอ่ะดิเดี๋ยวหมีแง้มหน้ามาเข้าใจไหมยิ้มให้ด้วยเหรอ น่ารักจังเลย บายบาย บายบายงำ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 บลูทูธแล้วกันนะ เกรงใจ ไม่รู้หมีอยากให้จับหรือเปล่า เคยฝันเห็นสบู่บ้างไหมลูก รู้จักสบู่เปล่า เคยคิดจะอาบน้ำบ้างไหมชาตินี้ฮะ เดี๋ยวเราไปกินข้าว แล้วก็กลับไปเอาผ้ามาซัก อาบน้ำนอน โอเค เป็นแผนที่ดี ข้างหน้าดูเจริญมาก น่าจะมีของกินอร่อยอร่อยเยอะ มีร้านอาหารเยอะดูจากทรงแล้ว เดี๋ยวค่อยไปหากินแถวๆนั้นดูเนาะ แต่มันมันชักจะเยอะไปแล้ว เลือกไม่ถูกอีก <laughs> พูดด้วยเหรอครับ โอ้น่ารักจังเลย
แล้วให้นอนมาดูรถวิ่งแต่กลัวรถใหญ่ถ้ารถใหญ่มาวิ่ง
จับได้ไหมครับ ขอจับได้ไหม
จับได้ถุงเงิน
มา
ถุงเงินชอบนวด
อ๋อชอบนวด ผมถามได้ไหมฮะร้านซาลาเปาอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยค่ะร้านซาเปา
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ปิดเหรอครับ เปิดเปิดอยู่ไหมครับ
ไม่จะจะขายเฉพาะตอนกลางวันช่วงสายๆถ้าเราทำขายวันต่อวันจะไม่ได้ทำแช่ฟรีซเราทำใหม่ๆขายทุกวัน
ใส่ อ๋อ อ๋อครับ
ต้องพรุ่งนี้ประมาณสักโมงครึ่งโมงสี่สิบ
คือกี่โมงครับ
ประมาณไม่ไม่เกินสองโมงเช้า
อ๋อ
พักพักที่ไหนล่ะคะ
อยู่ตรงใกล้ๆแถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเดินมา
เหรอพรุ่งนี้มาก็ได้
พรุ่งนี้แปดโมงผมมา
ครับสองโมงเช้ามาครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ
นอนให้สบายทานไหมกล้วยอ่ะ
กล้วย <laughs> ขอหนึ่งลูกครับ
กล้วยน้ำว้ามันมีสองอย่างนี่กล้วยไข่นี่กล้วยน้ำว้าอย่างละลูกเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
อร่อยหวาน ครับผลไม้ไทย
ขอบคุณมากครับ ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
<laughs> จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับผม
เนี่ยตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเมือง
ได้ผมมาร์กไว้แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
ครับ
เพื่อนผมแนะนำมาสองที่นะ แต่ว่าสองที่นั้น ปิดหมดเลย ใช่ เพื่อนช่วย <laughs> เพื่อนช่วยแนะนำร้านที่เปิดมาได้ไหมเพื่อน วันนี้น่าจะวันหยุดนะ คนเลยเยอะมากๆฉันอิ่ม ฉันอิ่ม แต่ฉันหยุดกินไม่ได้ <laughs> เพราะมันน่ากิน มันน่ากินมากเลย น้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะก็ได้ครับ งั้นเอานมสดกลับบ้าน แล้วก็เอาน้ำเต้าหู้เย็นกลับบ้าน
นั่งก่อนแล้วค่อยสั่งใช่ไหมคะ
ใช่นะ
ที่โรงเรียนมีช้าง อะไรก็ได้ <laughs> เหมือนถือคบไฟเลย แต่ว่าสว่างแค่หน้าผมไง ตรงอื่นไม่สว่างเลย
รวมทั้งหมด เก้าร้อยสิบเก้า บาท โอเค วันนี้ใช้เงินไปไกลๆหน่อย ใช้เงินไป เก้าร้อยสิบเก้า บาท ผลประกอบการวันนี้ ถูกสุดๆเลย เพราะว่าเดินอย่างเดียว แล้วก็โบกรถ โชคดีมาก เมื่อเช้าโบกรถครั้งแรก โบกรถครั้งแรกของทริปนี้ นี่นี่ ขอติดรถไปอุทัยธานี แล้วก็มีพี่ พี่อั๋น ขี่มอไซค์ผ่านมา แล้วเขาก็เขาขี่เลยไปแล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะวนรถกลับมา แล้วก็มารับผม ไปอุทัยธานีใจดีมาก แล้วพี่เขาบอกนู่นนี่นั่นตลอดทางว่า เออ ตรงนี้มันอย่างนั้นนะ ตรงนี้มันอย่างนี้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตัดลงเยอะ เพราะว่า เสียง เสียงมอไซค์มันเสียงดังมาก แต่ผมก็ช่วยค่าน้ำมันพี่เขาไปร้อยหนึ่งเกรงใจ เออ <laughs> ก็นั่นแหละ วันนี้เดินไปเยอะมาก ดีมากครับ อุทัยธานี บ้านเมืองสวยมาก บ้านเมืองสวยมาก พรุ่งนี้ผมมีนัดไปกินซาลาเปาตอนแปดโมงใช่ไหม เออ นัดป้าไว้แปดโมง มีสี่ไส้ พรุ่งนี้กินให้ครบสี่ไส้อะไรเป็นมื้อเช้า ไปกินซาลาเปา แล้วก็ไปบขส อาจจะเดินไปเนาะ ไปบขส แล้วก็หารถไปนครสวรรค์ ตัดสินใจแล้ว เปลี่ยนใจจากที่จะไปกำแพงเพชรไปนครสวรรค์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหารถจากนครสวรรค์ไปกำแพงเพชร เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ เจอกันพรุ่งนี้ครับ